สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวันธรรมดาในพระราม 2ถนนที่ขับผ่านทุกวันมองพื้นไม่มีปัญหามองด้านบนเสียวเลยกลายเป็นตำนานของประเทศไปแล้วสำหรับการสร้างถนนพระราม 2นอกจากรถจะติดหนักแล้วยังต้องลุ้นเวลาขับผ่านตามที่เป็นข่าวอยู่เรื่อยๆแถมช่วงนี้ถนนพระราม 2กำลังเป็นไวรัลโด่งดังเรื่องการสร้างยังไม่เสร็จสักทีแม้เวลาจะผ่านมานานกว่า 50 ปีแล้วล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการลงคลิปวิดีโอรีวิวเมื่อบ้านอยู่พระราม 2โดยเป็นคลิปในกล้องหน้ารถและต้องใช้เส้นถนนพระราม 2เป็นประจำจะเห็นว่าตัวถนนยังไม่มีปัญหาอะไรมีความพร้อมอย่างดีแต่สิ่งที่น่ากลัวคือด้านบนยังคงมีการก่อสร้างทางชั้นบนทำให้มีเหล็กมีเครนตั้งลำเข้ามาในถนนจุดที่รถผ่านด้วยทำให้ทุกวันต้องลุ้นว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างตกลงมาทับได้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าอยากให้ถนนพระราม 2สร้างให้เสร็จสมบูรณ์ไวๆคนจะได้หมดความกังวลบางคนก็ถามเพิ่มเติมว่าถ้าจะไปหัวหินสามารถผ่านเส้นทางอื่นได้ไหมอยากเลี่ยงถนนพระราม 2ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ